ก็เป็นเพราะนัดกันเราตั้งกันคำไม่ชัดเจน แต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำเอง 17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน อันยองนะครับ วันนี้ก็ แวะมาพูดคุยกันตามสัญญานะครับ แสงส้มจังเลยอ่ะเนี่ย มันส้ม ผมลองเปิดก่อน โอ้โหส้มมาก ผมว่าผมปิดดีกว่า ส้มเหลือเกินจุด อันนี้ก็ส้มอยู่ดี โอเคน่าจะโอเคกว่า สวัสดีนะครับ เห็นว่ามีคนคิดถึงกัน ก็เลยแวะมาพูดคุยให้หายคิดถึงกันหน่อยนะครับ ไหนใครคิดถึงกันบ้างเนี่ย มีใครคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าครับ ทานข้าวหรือยัง ยังเลยครับ เดี๋ยวก็ว่า จะไปหาอะไรกินแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวแวะมาไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวคงไปหาข้าวเย็นทานละ แล้วทานข้าวกันหรือยังครับ ใครยังไม่ทานข้าวก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับ สองทุ่มครึ่งแล้ว นะครับ แก้มแดง <laughs> ฟิลเตอร์ แดงแดง บวกกับแสงรถส้มๆก็เลยแดงจัดแดงมากๆ ให้ผม วันนี้ผมมีเพลงด้วยเพราะว่าผมเปิด FM <laughs> ผมเปิดวิทยุนะครับเพราะว่าปกติจะเปิดจากโทรศัพท์แล้วก็ เลยไม่ได้เลือก playlist เองนะวันนี้มีเพลงเพราะว่าวิทยุเพลงโอเคนะฮะ เราคิดถึงคุณแล้วคุณคิดถึงกันไหม คิดถึงครับคิดถึงถ้าไม่คิดถึงก็คงไม่มาไลฟ์หรอก คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ ก็ดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะก็ มาเจอกันทางไลฟ์ ให้หายคิดถึงกันไปก่อนนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอ๋อสบายมากครับก็ ทำงานออกกำลังกาย สองอย่างวนๆกันไปนะครับก็ แฮปปี้ครับ แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอยากไปเที่ยวแต่ว่า ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีเพราะว่า <laughs> ปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปเที่ยวบ่อยอยู่แล้วไง ไม่มีไอเดียเลยว่าจะไปเที่ยวไหน แต่อยากไปเที่ยวนะ <laughs> ใครมีที่เที่ยวน่าไปก็แนะนำได้นะฮะ ทำยังไงให้หายคิดถึงดี ก็ต้องมาพูดคุยกันบ่อยๆก็ต้องมาดูผมไลฟ์จะได้หายคิดถึง ไปไหนครับก็ตอนนี้ กำลังจะไปหาข้าวกินครับ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะกินข้าวที่ไหนดี <laughs> ยังคิดไม่ออก เอ้าเพลงหาย ปิดเลยปิดเลย <laughs> ปวดคอ เขาใหญ่ โอ้โห เขาใหญ่ ปกติเขาใหญ่นี่เขาจะไปกันช่วงหน้าหนาวไหม ผมจำได้ผมเคยไปสมัยผมแบบ เด็กๆอ่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่รู้สึกมันจะ ได้มูดมากๆแต่ไม่ได้ไปนานมากเลยไม่ได้ไปนานละ <laughs> เหมือนแก้มหาย แสดงว่าผมผอมลงแล้วใช่ไหม แสดงว่า หลังจากที่ผม ออกกำลังกายอย่างหนักก็มีคนเห็นแล้วว่าผมเริ่มผอมลงแล้ว <laughs> ก็ช่วงนี้ก็อยู่ใน process ของการลีนนะครับผมก็ เพื่อทุกคนนะ รอผมลีนอีกแป๊บหนึ่งนะฮะก็ อีกแป๊บน่าจะกลับมาลีนมากๆแหละแต่ว่า ก็ใช้เวลานะ อ๋อ เรียบร้อย อยากเจอแล้วเร็วๆนี้จะได้เจอกันบ้างไหมครับ ยังไม่แน่ใจเลยครับ อยากเจอเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เจอก็ ส่งหัวใจให้กันได้นะครับ ก็ถือว่าเจอกันทิปไปก่อนนะฮะ ไปทะเลหน้าร้อนนะฮะ ทะเลก็อยากไป ทะเลก็อยากไป แต่ว่า อยากไปภูเก็ต <laughs> เรื่องมากไหม ชอบน้ำใส เคยไปแค่ ประมาณทีสองทีเองมั้งฮะ แต่ว่าจำได้ว่าชอบมาก แล้วก็ ไม่ได้ไปอีกเลย โอ้ยผมว่าแสงชักส้มไปแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะแก้ไขแสงยังไงดีนะ โอ้ย มันส้มเหลือเกิน หน้าผมแดงไปหมดแล้วเนี่ย ช่างมันแล้วกัน น่าจะ โอเค ก็ ไม่มีอะไรไงก็อยากแวะมาทักทาย แวะมาพูดคุยเฉยๆผมไม่มีอะไรจะเล่าให้ฟังเลย เพราะว่า ชีวิตประจำวันผมก็ มันก็เรื่อยๆ มันวนลูป มันก็มีแค่งานกับออกกำลังกายสองอย่าง ไม่ได้มีอะไรแบบ <laughs> ไม่ได้มีอะไรแบบน่าตื่นเต้นอ่ะ แต่ก็เป็นรูทีนที่แฮปปี้ครับ อุ้ยแต่ผมคิดถึงน้องผมมากเลย น้องผมตั้งแต่น้องผมไปก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะ เวลาไม่ตรง ภูเก็ตไว้ก่อนจากโควิดเยอะมาก ใช่ครับ ผมก็ไม่ได้ไปก็เพราะเหตุผลนี้แหละ <laughs> ผมก็เลยแบบ ถือว่าอดทน อดกลั้นนะ อดกลเฉย <laughs> ชอบรูปใน IG กับคลิปมากๆเลย นี่ชอบจริงเปล่า รูปนี้นี่คือผมตั้งใจจะลงตั้งแต่แบบ ตอนผมถ่ายนะถ้าพูดตรงๆอ่ะเพราะว่าคือถ่ายแล้ว ถ่ายเสร็จผมก็ตั้งใจถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายไว้ลงเบื้องหลังแต่ว่า พอดีวันที่ซีรีส์จบนะผมเห็นมันออกมาเยอะมากเลยผมก็เลยรู้สึกแบบ ตอนแรกผมตั้งใจจะทำให้มันแบบเป็นเซอร์ไพรส์ไงคิดว่ามัน rare <laughs> แต่ปรากฏว่าทุกคนมีผมก็เลยแบบ เก็บไว้ก่อนดีกว่า ก็เลยมาลงทีหลัง <laughs> แต่ว่าคลิป น่าจะไม่ค่อยมีใครมีมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะน้อยมากที่มีคลิป เพราะ ผมไปอัดมากับบ้าน หลังถ่ายเสร็จก็เก็บไว้ดูเป็นความทรงจำ ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะฮะใครยังไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมไปทานข้าวกันด้วยนะครับ เข้าใจ ขอเบื้องหลังฉากที่สระน้ำได้ไหม ผมก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับถ้าใครถ่ายเบื้องหลังไว้ก็ส่งให้ผมด้วยนะเพราะว่า คือซีนถ่ายที่สระน้ำนี่คือมันรีบมากเลยด้วยเวลาที่แบบ จะหมดแล้วแล้วก็คือมันเป็นซีนสุดท้ายอ่ะ <laughs> คือถ่ายเสร็จก็ปิดกล้องเลย ผมก็ยังไม่ทันได้ดูเหมือนกันก็มาดูพร้อมทุกคนนะ <laughs> ไม่งั้นคงได้ถ่ายเก็บไว้เหมือนกันนะ <laughs> ก็ดีใจนะคิดถึงเสมอ นะครับ หวังว่าคงจะได้เจอกัน เร็วๆนี้นะครับไม่เร็วก็ช้า ยังไงก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว ผมไปหาข้าวกินแหละ ก็แวะมาแป๊บๆนะครับก็ คิดถึงนะครับเดี๋ยวไว้คุยกันนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ